คือจอดรถไว้ประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วก็ ไปทำธุระข้างนอกกลับมาตอนตีสอง ก็มาไม่เจอรถแล้วรถหายไปแล้วแล้วก็เลยถามสอบถาม ลูกชายอยู่ในบ้าน ลูกชายก็บอกไม่เห็นคนร้ายมาดักรอดูอยู่แล้วอะประมาณสองสามวันแล้วหน้าที่ตำรวจช่วยช่วยหารถคันนี้ให้เจอหน่อยเพราะว่ากว่าจะได้มาต้องรีดผ้าตัวละห้าบาท ส่ง ค่างวดรถ มันไม่ได้มาง่ายๆมันลำบากหยาดเหงื่อของหนูขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยด้วย
ครับสำหรับคดีนี้นะครับก็ผู้เสียหายเนี่ยได้จอดรถไว้ในรั้วบ้านตัวเองนะครับแต่ว่าลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านทาวน์โฮมซึ่งรั้วเป็นรั้วโปร่งแล้วก็เตี้ยๆนะครับคนร้ายสามารถมองออกมาจากด้านนอกได้เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์จอดอยู่แล้วก็อย่างแรกคือประตูไม่ได้ปิดนะครับอย่างที่สองคือผู้เสียหายคากุญแจไว้ จุดนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้คนร้ายฉวยโอกาสเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์ได้ง่ายนะครับซึ่งคนร้ายเนี่ยเราก็เชื่อได้ว่าอาจจะตระเวนไปเรื่อยๆเจอโอกาสเจอจังหวะที่ไหนที่สามารถก่อเหตุลักทรัพย์ได้โดยเฉพาะ ถ้าผู้เสียหายเจ้าของรถเนี่ยป้องกันไม่ดีอย่างเช่นกรณีนี้นะครับซึ่งเราก็ บางทีผู้เสียหายเองก็ไม่รู้นะครับว่าการที่เราคากุญแจรถไว้หรือว่าไม่ปิดประตูบ้านไว้เนี่ยอาจจะอาจจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้คนร้ายฉวยโอกาสก่อเหตุนี้ได้ซึ่งทางสภ.ปากเกร็ดก็ได้ประชา พยายามประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับเพราะว่าอย่างน้อย การป้องกัน ก็ยังดีกว่าการที่ให้สูญหายแล้วเรามาไล่ตามทีหลัง